ต่อกันไปเลยนะครับ ก็ยังชม สวน <laughs> หลังบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ก็จะเป็นที่ข้างหลังบ้านนะครับ นี่ต้นมะม่วง ต้นสักต้นในยางสูงเลยครับ อันนั้นข้ามห้วยไปของบ้านข้างๆนะครับ จะเป็นลำห้วยขวางอยู่ บ้านของแม่เลี้ยงทิพย์ นั่นก็ เทอมบาร์เบอร์ อ่านี่ก็เป็นลูกๆหลานๆป้าตุ๋ยนะครับ
ลูกหลานเนาะ เดี๋ยวขอจำฟังดิ เจอเลยจ้าอ้าวคุณรอดเลยจ้า มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ จะไปกันแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้ว เอาลูก จะไปอยู่กับหมูฮะ อยู่กับหมู นั่ง อยู่เลย ไอ้นั่งได้มากะ
หลังแล้ว
ตัวน้อยบอยเขาตื่นเลย มาคนเดียว โอ้ หลังเยอะ
อันนี้ก็ลูกหลานของลุงรอดป้าตุ๋ยนะครับ
ลั่น
ซึ่งเป็นผมที่ ที่ไม่รู้จักสักคนเลย ชื่ออะไรนะเนี่ย ชื่ออะไร
ชื่อพีมจ้า
ชื่อพิมพ์แล้ว
แพทจ้า
น้อยค่ะ
อ่าคนนี้ชื่อน้อยนะ อันนี้หลานหลานนะครับหลานคนเล็ก
น้อยค่ะ
แล้วคนนี้มาจากไหนเนี่ย อ่า มาจากไหน
รู้แล้วนะ
อันนี้แม่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับเมื่อสัก หนึ่งปีนะครึ่งหนึ่งปีหรือครึ่งปี
แล้วไอ้จงมันไปนั่นก็แล้ว ไอ้จงอ่ะ ย้อยยังไม่ได้บอกมันมันไม่รู้ ต้องไปหาหมอพอ ไปทำบัตรกันเด้
บัตรรถอะไรเยอะ
บัตรประชาชน
เป็นเด็ก
อีพิมพ์อ่ะ อีพิมพ์ยังไม่ได้ทำกับพิมพ์ ยัง มันเป็นเด็ก
ขาไปมันเป็นเด็กอึ้งอ่างอยู่อะ
แล้วเดี๋ยวน้อยป้า ไอ้หมอนั่นน่ะ
เอาละครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ว่าบัตรอหย่างมันหายอ่ะ